สวัสดีครับ วันนี้จะเปลี่ยนยางขอบประตูของ Fortuner นะครับ Fortuner ก็เปลี่ยนง่ายครับ เราก็เพียงแค่ถอดกาบตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ยางก็สามารถดึงออกได้เลย นี่ แล้วก็วิธีใส่ก็ใส่ง่ายครับก็เหน็บเข้าไปแล้วก็ ค้อนน้อยๆทุบนิดนึง ส่วนฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายไม่ต้องถอดตรงไหนนะครับ ดึงออกได้เลย ดึงออกได้เลย แล้วก็ ตีเข้าเลยครับ สวมเข้าเลย ยางขอบประตูที่เราติดตั้งเข้าไปก็จะ เข้าไปตามรูปเดิมของรถนะครับ ส่วนอันนี้คือเราทดสอบให้ดูว่า ความแน่นของประตู ครับ โดยการเอากระดาษ A4 เข้าไปแล้วก็ปิดประตู ถ้าเดิมๆมันก็จะดึงออกง่ายนะครับ ประตูก็จะไม่ค่อยแน่น แต่พอติดตั้งแล้ว ดึงกระดาษก็จะติดตั้งก็จะดึงยากนะครับ แน่นประตูถือว่าแน่น ขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ Fortuner ราคาประตูบานละ500บาทนะครับ 4 ประตูก็ 2,000 แล้วก็ฝาท้าย700บาทครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ